มีแหละมีวัดนี่แหละที่บ่ถูกระเบิด
หึ
มีวัดนี่แหละ ที่บ่ถูกระเบิด
อืม
ก็เลยสมบูรณ์ พระธาตุหลวงก็ถูกเด้ ในประวัติเพิ่น
นี่ผมไปเห็นทางสารคามเพิ่นเอาไปเฮ็ดคือจั่งซี้ล่ะ เพิ่นสิเฮ็ดพิมพ์คล้ายๆพระสมเด็จนะ หลวงปู่เบิ่มแหม
เออ
บัดนี้เลาเอาพระตั้งอ้อมจั่งซี้ล่ะเลาก็เฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้เบิดเลย
อืม
โบสถ์ก็อยู่กลางจั่งซี้
เออ ต้องไปอ่านนะครับ เพราะว่ามีไก่เด้ เราบ่ได้จ้างไก่เขาต้องไปอ่านเอา
โอ้จะอ่านจบแล้ว
<laughs> อ่าน อ่านเทื่อสิจบ
<laughs> อ่านจบ จักยุคใดเป็นยุคใดบัดนี้
กดแล้ว
บ่แล้วว่ามันจักยุคใดใดอ่านบ่ออก <laughs>
เล่าเรื่องมาว่าติ ฮ้วย โอ้โฮงหด โฮงหด
โฮง
โฮงหด
โฮงเก่า
เออห้ามจับ
โอ้เขาเจ้าล่ะเฮ็ดติเขาเจ้ามีปิดฝานำเดะอาจารย์ โอ้เขาเจ้าล่ะเฮ็ด ทางเราล่ะ
มันเป็นโฮงหด
นี่หม้องเทอาจารย์
เก่าเติบอยู่เดะของวัดศรีสะเกษ
นี่หม้องเท
อันนี้หม้องเทน้ำลงแม่นบ่
หม้องเทน้ำลง
จะเป็นโตหงส์บ่ฮึ โตหงส์
ตัวหง
บ่ของเราเป็นของทางไทยก็เป็นพญานาคเนาะ
แม่น
อันนี้เป็นหงส์หรือตัวนี้พญานาคอยู่บ่
ตัวนี้มันเป็นหม้องเปิดเดะนี่
แล้วเบิ่งหัวนี่นะ
ตัวพญานาค ตัวหงส์บ่ตัวพญานาค
ไปเทน้ำนี่แบบหดสงฆ์เนาะเถราภิเษกเนาะเออ
นี่มันมีรูอยู่นี่ นี่มีรูอยู่นี่
อ๋อหัวเด้หาบัดนี้ วัดศรีสะเกษเวียงจันทน์ โอ้เพิ่น ไม่ ไม่ แต้มสีสัน โอ้เป็นโตหงส์เด้ บ่ได้เป็นพญานาคเด้เนาะแม่นบ่ล่ะ หงส์หงส์
โฮง
หงส์
โฮงหด
อันนี้ฟังนี่เป็นหงส์เป็นหงส์ อันนี้เป็นพญานาค หงส์หงส์หดโอ้
หงส์หด